สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยละกันครับผม คลิปนี้ก็มี โปรเจคเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายช่างแล้วก็เนี่ยครับผม เออ เขาให้เอามาพี่น้องผมก็ไม่รู้จะยังไงเนาะเนี่ยครับกล่องยังอยู่นะ ตัวนี้จะเป็นซัมซุงนะครับผมเป็น เขาเขียนว่าสมาร์ททีวีอ่ะเนี่ยครับก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวเล่นนะครับเป็นตัวเล่นพวก ซี ดี นี่แหละเป็น Blu-ray นะครับนี่ครับผม นี่จะเป็นของ ซัมซุงนะครับมีที่เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับก็คือภาพนี่จ่ายเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เลยนะครับมีสายเลนให้ นะครับแล้วก็ ยู เอส บี ให้นะครับไว้อ่านไฟล์หนัง นะครับเครื่องนี้ มันจะมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับก็คือนี่อ่ะเครื่องนะเดี๋ยวคุยเรื่องเครื่องก่อนนี่นะครับเป็นเครื่องอ่านไฟล์ผมลองแล้วเมื่อเย็นอ่านได้นะ อ่านอะไรนี่เลยพี่น้อง ก็คือในเนี้ยหนังเพียบเลยครับนี่นะครับหนังเยอะมากเนี่ยครับ โอ้เป็นร้อยเรื่องมั้งนี่นะครับ เป็น ดี วี ดี นะครับแต่ต้องแจ้งก่อนนะว่าบางเรื่องมันเก่ามาก แบบ อ่านบ้างไม่อ่านบ้างอะแต่เมื่อเย็นก็เทสนะ นะครับบางตัวก็เล่นบางตัวก็ไม่เล่นนะแต่ก็เทสไม่หมดหรอกเยอะเกิน นะครับมีวิดีโอมาอีกนี่ศึกป่วนฟ้ามหาเวทโอ้หนังตั้งแต่สมัยไหนนี่ นะครับเนี่ยครับผมก็ส่วนมากจะเป็นบลูเรย์นะตัวนี้ นะครับแล้วก็เนี่ยที่สำคัญ ได้เป็น วิดีโอมาด้วยนะครับ เนี่ยสองกล่องอะพี่น้องนะครับไอ้ปุแตกนี่ผมงัดเมื่อเย็นจน จนแผ่นแตก <laughs> นะฮะนี่แผ่นแตกเลยโอ้ยเสียดายครับพี่น้องผมทำแผ่นแตกหนึ่งอันนะ นอกนั้นก็เนี่ย อะไรนี่โอ้ นะครับสงครามล้านขานี่ไอรอนแมนผีชีวะ โอ้เนี่ยมันเป็นคอหนังชัดๆเลยนะนี่ดูนี่ เนี่ยครับองค์บากก็มีทรานส์ฟอร์เมอร์ก็มี นี่ครับผมไดฮาร์ด นะครับนี่ โอ้หน้าคอหนังเลยเนี่ยนะครับก็คือเนี่ยหนังมีอยู่สองลังแล้วก็มีวิดีโอด้วย วิดีโอมาเยอะอยู่นะเกือบสิบเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็คือหนังอ่ะ เอาไปวัดใจกันเอาเมื่อเย็นผม test หลายเรื่องอยู่นะก็อ่านอยู่นะสามสี่เรื่องอ่ะอวตารหรืออะไรเอ่ยเนี่ยเต็มไปหมดเลยกับเครื่องตัวเนี้ย เนี่ย ใครเอาเนี่ยเครื่องมีรีโมทให้ด้วยแล้วก็หนังเนี่ยเป็นกระตักนี่ไปเลย อ่าแต่ต้องแจ้งก่อนนะถ้าอันไหนที่มันเก่ามากมันก็อาจจะไม่อ่านนะ เมื่อเย็นก็ test ก็ได้สี่ห้าเรื่องก็ test ดูก่อนนะครับพันแปด พันแปดเนี่ยหมดนี่เลยอ่ะเอาไปนอนดูทุ่งนาไปนะครับโอ้ไม่งั้นก็ไปหาไฟล์ที่มันเป็นแบบใส่ ซี ดี ไอใส่ ยู เอส บี แล้วก็มาให้อ่านตัวนี้ก็ได้เพราะว่ามันเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เลยนะครับ เนี่ย เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เสียบเข้าพวกเครื่องฉายได้เลยนะเออเอามีรีโมทให้ด้วยนะแล้วก็หนังสองลังนี่เลยพันแปด หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับยังมีคนอยากดูแบบ เนี่ยเอานี่ดูอะไรนี่ โอ้นะครับเต็มไปหมดเลย อู้หนังอะไรนี่ จี ไอ Joe จี ไอ เจ อู้เยอะมากนี่มันลึกนะเนี่ยดูเออเอาพันแปดหมดนี้เลยนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมผมดูก่อนนะครับ test test ให้พี่น้องได้ชมกันก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูเครื่องฉายนะครับตัวนี้มีเข้ามาห้าตัว นะครับก็ เนี่ยครับ นี่นะครับห้าตัวเป็น Canon นะครับตัวนี้เป็น แอล วี เจ็ดสามเก้าสอง เอ อันนี้คือผมฉายสู้แสงนะครับเปิดไฟเลยนะเนี่ย ก็คาราโอเกะจะได้ประมาณนี้เนี่ยคาราโอเกะจะได้ประมาณนี้คือเปิดไฟนะครับนี่มาห้าตัวนะครับอันนี้คือรถใหม่นะครับมาห้าตัวตัวนี้ไม่ใช่รถที่โดนต้มมานะโดนต้มอยู่นี่นี่นะครับเหลือเบอร์สี่กับ กับเบอร์สองนะครับอันนี้ขายไปตัวละพันห้าเนาะส่วนตัวนี้ มีอยู่ห้าตัวนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับก็ขายตามสภาพนี้เลยก็คือ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าแสงที่ได้ไปจะเป็นแบบไหนอันนี้คือผม สู้แสงก่อนเนี่ยเปิดไฟนะเห็นไหมเนี่ยก็คือเครื่องฉายอยู่ อันนี้คือคาราโอเกะนะครับอ่ะลองปิดไฟดู ปิดไฟ ภาพจะประมาณนี้คาราโอเกะจะแจ่มขึ้นประมาณนี้พี่น้องดูเอานะถ้าชอบก็เดี๋ยวนี่ฉายรูปนกให้ดูเป็น โฟร์ เค ให้ดูแล้วก็ จะฉายตัวตัวนี้ให้นะครับก็คือ ผมขายตามนี้เลยนะใครที่รับว่าโจประมาณนี้ก็โอเคนะ ให้ตัวละ สองพัน ตัวละ สองพัน บาทนะครับตัวนี้ให้ตัวละ สองพัน บาทนะครับมีอยู่ห้าตัวนะพี่น้องได้มาห้าตัวแค่นั้นเองนะครับก็ เอาเป็นว่าขายตามสภาพนะตามที่ปล่อยแสงออกไปเลยแล้วก็ให้เห็นเลยว่าปิดไฟได้ประมาณนี้เปิดไฟได้ประมาณนี้นะครับก็จะออกเหลืองๆนิดนึงประมาณนี้เลยนะครับกล้องผมไม่มีทางที่จะโกหกพี่น้องได้เลยเห็นยังไงเห็นอย่างนั้นเลยตัวละ สองพัน บาทผมมีทั้งหมดห้าตัวหมดแล้วหมดเลยนะครับเป็น Canon นะครับแบรนด์นี้แต่ถ้าว่าใครอยากให้มันแจ่มก็ ไปหาวิธีเปลี่ยนโหลดกันเอานะครับเพราะว่าโหลดก็ถอดน็อตแล้วก็ซื้อตามลาซาดงลาซาด้ามาเพราะว่าต้องเข้าใจเนาะของมือสองมันเป็นของที่ประมูลมาแล้วก็ใช้งานก็ตัวนี้ สภาพตามนี้เลย สองพัน บาทเอาไปเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เอาไปเสียบ วี จี เอ ได้นะครับ มีอยู่ห้าตัวนะ มาดูตัวนี้ครับผม N เอ็น อี ซี เอ็น อี ซี รุ่นเป็นเอ่อ เอ็ม สามร้อย เอ็กซ์ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะ คือตัวเนี้ย เป็นงานช่างนะ เปิดติดนะ ติดแล้วก็ สักพักหนึ่งพัดลมทำงานแล้วก็หายไปเลย แสงไม่ออกพี่น้อง แสงไม่ออกครับตัวนี้ สายช่างนะ ก็มีโหลดนะ โหลดมีนะครับ แต่มันไม่อ่านนะ ผมไม่รู้อ่ะ คือ ใหญ่นะ รุ่นเนี้ยไม่รู้กี่ลูเมนอ่ะ นี่ครับใหญ่เริ่มเทิมเลยโอ้ใหญ่ ใหญ่กว่า Epson อีกนี่ ใหญ่กว่า Epson อีกนะครับ ตัวนี้ให้ราคาพิเศษไปเลยให้สำหรับพี่ช่างวัดใจกันไปนะครับ ถ้าใครคิดว่าซ่อมได้ก็เอาไป แต่ว่ามีโหลดให้ นะครับ เปิดเครื่องไฟเข้า พวกนี้ติดแล้วก็ แสงไม่ออกแล้วก็ดับนะครับ อาการแบบนี้ เจ็ดร้อยบาทสายช่าง เอาเผื่อไป เขี่ยๆแล้วติดมานี่หาเลยนะ เออนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทครับพี่น้องนะฮะ เอา ค่ำคืนนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะพี่น้องนะครับ ส่วนตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนังตามนี้เลยนะ บางอันก็อ่าน บางอันก็ไม่อ่านนะ ไม่ว่ากันเนาะ ดูว่าองค์บากนี่ โอ้โห องค์บากกี่ปีแล้วเนี่ยนะครับ แผ่นมันยังจะเล่นได้ไหมนี่ นะครับ แต่เจ้าของนี่น่าจะเป็นแบบ สายหนังเลยนะ เนาะพี่น้องนี่ นี่ครับ องค์บาก นะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าเป็นแผ่นแท้หรือว่าแผ่น แผ่นปลอมนะ ตัวนี้ก็ ก็วัดใจกันเอาพี่น้อง แต่เครื่องอ่ะผมเทสแล้วอ่านบางเรื่องอ่านเลยนะครับ มีรีโมทให้นะครับ ตามนี้นะ เออ นะครับ ชอบตัวไหนเบอร์โทรศัพท์ลงให้เรียบร้อย เครื่องฉายมีห้าตัวตัวละ สองพัน บาทนะครับ แล้วก็สายช่างเนาะ โน้ตบุ๊ก ใครสนใจอยากได้ตัวไหนโทรทักเข้ามาได้นะครับ ก็ตัวนี้ยังอยู่นะ Dell นะครับ Core ไอ ห้า Gen หก RAM แปด ตัวนี้ได้ สี่พัน บาท เอาตัวไหนโทรมานะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วย ไปแล้วครับพี่น้อง